พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ขออภัยพี่น้อง
พุ่นน่ะ เต็มเลย
บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ เสียงดัง แมวอยู่นี่
อีกแล้ว
เป็นแถวของ
เดี๋ยวเอาบ่า
เดี๋ยวเอาบัดนี้ ฮ่าน
ทีแรก
นี่
พุ่นน่ะ โอ้ย
นี่เด้ เขียนสิ
พุ่นน่ะ ปาด
กดไลค์กดแชร์สาวติ๊กหน่อยพี่น้องจ้า
เป็นกำลังใจหน่อยเด้อ โอ้ย เพิ่นกะต้อนรับเฮาคักขนาดเลยนะ
ขนาดเลย
เห็ดออกมารอรับคักขนาดเลย
ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จากที่เมื่อเช้าเฮาไปเบิ่งนาไปได้เห็ดเผาะ
เอาช้อนมานำ
ทีนี้ก็สิพาสาวติ๊กเข้ามาเบิ่งอีก เอาไปเติมกัน ถ้าเจอเฮาก็สิหาไปเติมกัน มาลุ้นกันเฮาสิได้เห็ดหยังมั่ง
สาวติ๊กได้เห็ดระโงกบานแล้วหนึ่งดอก ติดช้อนมานำจ้ะ เผื่อเจอเห็ดเผาะเลย เราจะได้ขูดเลย เข้าป่าสำรวจป่า
ป่า
เผื่อได้
ไปแกงเติมกันเนาะ เพื่อได้ไปแกงเติมกัน
เห็ดระโงกบานอีกแล้ว
โอ้ ยังออกอยู่เนาะ
มันออกดู แต่มันสิบานฮะติบัดนี้
ก่อน เห็ดระโงกขาวงาม
ๆ มันมีฮอยมดฮอยกัดนี่เด้ มีร่องรอยการกินเห็ดระโงกบ้านสาวติ๊ก สีจะแบบนี้หอมๆ ดอกเดียวนี่ติ
เดินสำรวจเลย
ไปไปไป
เผื่อบ่มีคนมา เขาเจ้าว่ามันออกบ่หลาย เขาเจ้าเลยบ่มาแบบนี้ฮะนะ สำรวจเบิ่งก่อน เผื่อเขาเจอหลาย เขาหมานอยู่แล้ว เห็นอีกแล้ว ขาวรอเลย
นี่
มีจักดอกฮะ
เห็นสองดอกบ่ตอนนี้
เป็นหมู่เลย
มันบาน บานก็เอา ไปแกงป่นเห็ดเผาะหั่นแหละ พุ่นๆ อีกดอกนึง
สองได้อยู่ตรงนี้
สองดอก
จ้ะ
มันสิบ่เจอดอกตูมให้เลยติ
บ่แน่ บ่แน่
หาก็เข้ามาเนาะ
หาเข้ามา
โอ้โห สาวติ๊กยังไม่ได้ใส่ถุงมือ เอาถุงมือมาอยู่นี่ อ๋อ บ่มีดอกตูมเลยบอก แต่ว่ามันยังบานแข็งอยู่จ้ะ
บานรอ
ยังไม่เห็นสิเบิด
<laughs> บานรอบ่าวเคนสาวติ๊กก็มาเก็บจักเทื่อ
ถุงเท้าออกเลยเนาะ มันจะบ่แยะ
แม่นจ้ะ
โอ้ เห็ดระโงก
นี่สาวติ๊กมีหยังขาวๆ ใต้ใบไม้พุ้น เห็ดหยัง
นี่ก็
เห็ดหยัง
บ่แม่น อันนี้ บ่แม่น เห็ดระโงกตีนต่ำ อันนี้เห็ดผีเบือก
ไปหากันต่อครับ บานอีกแล้ว
วาสนาสิเจอแต่เฒ่าๆ นี่บ่ บ่าวเคนนี่ฮะ โอ้ มือโดน แยกดอก แยกขา บ่เจอดอกตูมเลยได้นี่เด้
<laughs>
สิบานเต็มกระม่องบ่ฮู้นี่
<laughs> ขยะขยะแซ่บคือเก่า เจอแต่บานๆแท้
เดียว
บานลอยอีกแล้วจ้า
ดอกเดียว บ่ออกเป็นหมู่เนาะ
ยังบ่เจอบ่
ตัดถุงเท้าออกดอกบานแล้ว ระโงกขาว บานก็เอา ไปหาต่อ
โอ้ มุดเข้าไปแล้ว โธ่
บานเพเว
ขายาวๆ คือสาวลำซิ่งอีกแล้ว
หอมหุยๆ
<laughs>
เจอแต่ดอกบานเพิ่นบ่มื้อนี้ เจอตูมให้อีหลีนี่
บ่าวเคนก็เจอดอกหนึ่ง บานสวยขนาด สาวติ๊กว่า สาวติ๊กก็เจอดอกหนึ่งดี ดอกใหญ่พร้อม อ๋อ นี่ สวยขนาดเลย โอ้ สาวติ๊กอยู่ใส่พี่เด้
บานอีกแล้วเหรอ
บาน สวยอยู่ หาไปเรื่อยๆ จะได้เห็ดหยังมั่งมาลุ้นกันเนาะ
จ้า
มา มา สาวติ๊กพี่ สวยขนาดเลย
ที่ไหน
นี่ดิ ดอกบักใหญ่
อุ้ย สามดอก
นี่ดิ
โอ้ย มันมีคนมาหาบ่ มันคือบานเบิดตรงนี้ แกงป่นเห็ดเผาะเฮาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ดิ ก๊อบๆ เลยเนาะ
ตัดถุงเท้าเพิ่นไว้ก่อน ไปละ ดอกบักใหญ่เลย
ขาบักใหญ่
ถ้ามาเมื่อวานพอดีตูมได้นี่เนาะ แต่เมื่อวานเรายังเดินทางอยู่เลย มาถึงมื้อนี้ก็ฟ้าวไปเบิ่งน้ำนา ไปได้เห็ดเผาะ ก็เลยสิมาเบิ่งป่านี้เพื่อ
ได้แกงเติมกันเนาะ
เติมกัน ไปสำรวจต่อ ครึ่งกระม่องเลยนะ ได้ดอกบาน
ได้ดอกบาน นี่ดิ สาวติ๊ก บ่าวเคนเห็นเป็นตูมๆ แล้วพุ่น
อุ้ย
นี่ดิ
พี่น้องจ๊ะ
เออ ในที่สุดเราก็เจอ อุ้ย เต็มเลยพุ่น
ที่ไหน
บานแล้วพุ่น กระม่องบ่พอใส่ค่ะ
ป๊าด
เอาดอกนี้ก่อน นี่ นี่พี่น้อง
นี่ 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 โอ้ย นึกว่าสิบ่เจอรุ่นนี้ซะแล้ว
ในที่สุดเราก็เจอ
เอาเด้อ อุ้ย บ่าวเคนเป็นไข่อยู่นี่ดิ
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เอาก่อน ตัดถุงเท้าก่อน โอ้ ตัดตีนก่อน แบบนี้เขาสิเอาถุงเท้า
โอ้ย สวย
ของแท้ ของแท้ เขาไข่ก่อน
เฮ้ย
โอ้ยมันฝ่อแล้ว
เจอดอนเพิ่นก็ดีข้างในผูขาว
เขาทางไหน
ๆสติ๊กน้ำไปก่อน
เหมือนป่าเพชร
ป่าเพชร
อุ้ย
แม่นแน่
บานเว้ย อย่ามันบานแข็ง
เอาดอกเพิ่น
เอาดอกเพิ่นน่ะ
ผลหมานพี่น้องวะ ทางใดก็หมานสติ๊ก
ในบ้านเพิ่นก็บ่ได้ว่าเฮ็ดออกได้หากจากมาเบิ่งเฮ็ดเพาะ เพาะฝ่าย เด้ หาหมู่มันดูแถวนี้มีอีกบ่
ไปหาหมู่หาหมู่เพิ่น
อุ้ย ปาด โอเค
แม่นหยังฮะนี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
อุ้ยมีดอกตูมพร้อมติ่งนิ่งติ่งโอ้ยพุ่นเด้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 ปาดหมู่บักใหญ่เลยบ่เค
เขาแถวรอเลยตินี่ ที่ใด
หนึ่งสองสามปาดบ่เค
เฮ้ยหมู่นี้สวยกว่า
ปาด
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อุ้ยขออภัยพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ปาด
เต็มเลย
บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้เสียงดังเอ็ดมาอยู่นี่
นายเปิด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 
นี่คือบอกคือตั้งแต่ที่ นี่
เปิดก่อน
เอาดอกนะเปิดนะ
เปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อนอู้ดอกใหญ่ มันงอกขาวเพิ่นดอกใหญ่เนาะนี่เด็ก
ปาดเป็นแถวของ
เขาเรียกว่าเข้าแถวรอ
นี่แหละของแท้พี่บอกเคนบอกพี่บอกพี่ก่อน
แต่อีก อยู่กันสองคนไปเยอะไม่ต้องกลัวอู้เป็นไข่เป็นแถวไปเลยตัวห่า
ใช่
อันเด็ก ข้างบนกระดอกซุบลุบอยู่ห่าน
อุ้ย อุ้ยเลือกได้แล้วบัดนี้
เลือกเอาบ่า
เลือกเอาบัดนี้ ห่าน
ทีแรกบ่กล้าเลือกบ่ <laughs> เนี่ยบ่พอ
นี่บอกเคนเกือบเหยียบ เห็นนะ
บ่เห็น
เห็นยังนั่นนั่นนั่นนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้ หมูใหญ่ขนาดเลย
ดอกเสือขนาดเลย
นี่ มาเอาดอกนี้ก่อนมันอยู่ใกล้นี่
ไปเอาดอกตูมก่อน
นี่เลยเนาะบอกเคนเห็น
นี่ ตาดี เดี๋ยวขึ้นมาก็เห็นซุบลุบรออยู่
นี่
นี่ดิ
นี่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 อุ้ยผู้ใดดอกบานบักใหญ่เลย บานก็เอาคือเก่า
ของแซ่บไม่เต็มป่าเลยด้วยดิเอาจริง
อุ้ยผู้ใด
เต็มป่าเลยด้วยดิมาตื่นแล้วเราตื่นเต้นแล้ว
อุ้ยยังตื่นเต้นคือเก่า
หลาย
มัน
หลายแล้ว
นี่เด้ หอมกุบพี่ ดมคู่ดอกเสร็จติ๊กก่อนมาพี่ก่อนหมูใหญ่เขายังบ่เอา
หมูใหญ่ยังบ่เอาอยู่
แค่มึงดีในป่า
หารอบๆขนาด สายตาไปเฉยๆได้นี่ ขึ้นมา
บานก็เอาโอ้ยซูนบ่ได้เลย เด็
เอาแต่ดอกเพื่อน
แต่ดอกมัน
ไปเอาหมูใหญ่ข้างล่างกันครับ
ไปไปไป
อ๊าดหมู่นี่
ป๊าดพี่น้องเบิ่งดอกนี่
เบิ่งดอกดิ ดอกใหญ่คือกัน
แม่บ่มีคนมาหาเด้นี่
พระเจ้ายากเรียกบ่
เพราะว่าบางคนเริ่มดำนาเลยเนาะ
เริ่มดำนาเริ่มเอาก้าเริ่ม หลายๆอย่างเบิ่งน้ำเบิ่งใน
เห็ดใดเราบอกเคน
แ
ล้นตะกร้าเด้นี่
ค่กระท่าบอกคีกับสาวติ๊ก
คือบ่มาแต่เมื่อวานเห็ดบ่รุ่นนี้ได้เมื่อวานนี่
เมื่อวานรุ่นนี้เลยแหละสวยเลยแหละฟ้อนเลยแล้ว เอและแน่แล้วแหละ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพูดนะ พูดนะ
นี่
เต็มแล้วเต็มแล้ว
<laughs>
มีด้วยมีไข่บะหมี่มีดอกน้อย
บ่ได้เอากระมองใหญ่มาก็เพราะ
โอ้
ไม่มีไผ่มาหาเนาะ ไปบอกเขานะมาหาเห็ดเขาก็สิว่าโอ้ยซุมนี่ มันหมดแล้วเนาะ
ป่าแตกคลิปสติ๊กปล่อยมือนี่ค่ะคนมาค่ะ
<laughs> เห็นเขาเจ้าก็พากันมาแล้ว
มีคนมาแล้วนี่ค่ะปล่อยคลิปนี้ไปค่ะ
มันหลายเนาะ หลายดีด้วยนี่
บานกระยามันเอาแต่เข้า ดอกนี้เสียแล้ว
ดีแล้วถ้าตัดสินใจมาเบิ่งเนาะ
นี่
พอได้กิน เรียกว่าจะมาเอาไว้แกงเติมนิดหน่อยโอ้โหมันบ่หน่อยแล้วนี่
นี่ดิ เป็นไข่เข้าแถวอยู่
แกงแต่เห็ดละโงกนี่แล้ว พุทธ โอ้ย
นี่ดิเขียนสิ
พุทธ อาด
กดไลค์กดแชร์สาวติ๊กหน่อยพี่น้องจ้า
<laughs> เป็นกำลังใจหน่อยเด้อโอ้ย เพื่อนก็ ต้อนรับของข้าขนาดเลยนะ
ขนาดเลย
<laughs> เห็ดออกมารอรับค่าขนาดเลยมือนี้
ยอด ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานได้กิน ดูนี่
เดินเข้ามายังพานคุยโอ้ย เพื่อนทานเขาจักหมูใหญ่ๆนะแม่เนาะ ได้อีดี
จื่อไว้เด้อปีหน้าบ่อนนี้ค่ะมันเคยออกพุ่นไปขึ้นโอ้ยมีดอกตูมลืม
จ้า
เอาดอกตูมดีกว่า มีไข่บ่
เหมือนเต็มกระบอกแล้ว <laughs> นี่ดอกตูมสวยสวย สวยไหมพี่น้องสวยขอไลค์ขอแชร์รัวๆนะครับ
ดูนี่
ไอ้หมูนี้
ยังเด้อยังเด้อ
หมูนี้เอาหมูนี้
เขาติดว่าเขาย่างไปอีกเขาเตี้ยอีกนี่
อย่าพยายาม มันเต็มแล้วเอาหมูนี้ซะก่อน หมู่นี้เราจะไปเปลี่ยนกระมองใหญ่มามึงดู สิเจออยู่บ่
มองใหญ่มาเราบ่เจอได้
มองใหญ่มาแล้วมาเจอแต่ละดอก สิใช้คำว่าหยัง
หมานโคตรโคตร ดอกนึง ดอกนึง เต็มตะกร้าเลย
ใจขนาด ปาด
ไปเลาะอีก
เจอหมู่นี้เต็มตะกร้าเลย
สอดส่องอยู่ได้นี่
สอดส่องอยู่หาเขาเจอกันแล้วว่ามีคนมาหา
แม่น แต่ว่าหากปิดคลิปก่อนเนาะ บ่าวเคน
ครับผม
หนึ่ง พี่น้อง แบตสิเบิด
เฮาสิเมือเอากระมองใหม่มา เพื่อมานี่ครับ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า